เค้กมากๆเลยนะคะ
สวัสดีนะครับผมวันนี้เรามา อยู่ที่บ้านของมินนี่นะครับผมมาวันเกิดพ่อแสนสุขนะครับผม
เชื่อว่า หลายๆท่านนะคะก็เอ่ออาจจะ เพิ่งเคยเห็นเค้ก
นี่นะครับผม
แบบนี้เป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าแม่นิดก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> รอก่อนแล้วกันเมื่อไลฟ์ที่แล้วไม่ทันเพื่อนโอเคค่ะป้าป๋า
มาดูเค้ก มาดูเค้กนะครับผมเค้ก มาดูเค้ก
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ
ครับผม นี่ครับเค้กเค้กครับเค้กพ่อแสนสุขนะครับผม
ฮัลโหล นี่ อันนี้เป็นเค้กของคุณพ่อสีดอแสนสุขนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อนะคะอายุ
นี่ นี่นะครับผม
ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์นะคะ
โอ้ยี่สิบสี่ปี
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุน
มินนี่เราอยู่ข้างในนะครับผมเล่นโคลนอยู่นะครับผมมินนี่
พวงมาลัยให้เอ่อ พ่อแสนสุขนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
นี่นะครับผมครอบครัวอบอุ่นน่ารักมากนะครับผม
เดี๋ยว สักครู่นะคะขอ เอ่ออ่านรายชื่อเจ้าภาพก่อนนะคะเออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อาร์ตแม่สาวิตรีมาแล้วสวัสดีค่ะพี่ซันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมแสนสุขนะครับผมเจ้าของวันเกิดนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะพี่พี่จ๋า เค้กของคุณพ่อแสนสุขนะคะวันนี้ยี่สิบสี่ปีบริบูรณ์นะคะ
ยี่สิบสี่ปีสูงมากครับหุ่นดี
ปีบริบูรณ์แล้วนะคะเป็นหนุ่มแล้ว
ได้ข่าวว่า
นะคะ
ได้ข่าวว่า
อายุยี่สิบสี่ปี
แฟนเยอะนะครับ
ภรรยาสี่ลูกก็สี่นะคะคุณพ่อสีดอแสนสุขนะคะ
โอ้ ภรร ภรรยาสี่ลูกสี่
ขอบพระคุณนะคะ
เจ้าชู้มากๆนะครับผมเจ้าพ่อนะ
ท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเข้ามานะคะ
<laughs>
มีเอ่อหนึ่งเลยนะคะพี่แหม่มนะคะ พันแล้วก็อีกห้าร้อยคะแนนให้เป็นเอ่อสร้อยคอพ่อแสนสุขนะคะ คุณแม่น้องไต้หวันสามร้อยคะแนนนะคะคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนาม หนึ่งพัน คะแนนนะคะ
พ่อลูกสี่เมียสี่นะครับ
อ่าแล้วก็แม่สาวิตรีนะคะห้าร้อยคะแนนนะคะแล้วก็พี่นิดห้าร้อยคะแนนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ร่วมจัดโต๊ะจีนให้คุณพ่อสีดอแสนสุขนะคะขอบพระคุณใจดีมากๆเลยนะคะ
นี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะในวันนี้นะคะ
<laughs>
คอมเมนต์บวกเข้ามาเพิ่มได้เลยนะคะบวกเข้ามาเพิ่มได้เลยนะคะพี่ๆ
เจ้าของวันเกิดยกรอเค้กนะครับ ครอบครัวที่น่ารักนะครับผม
อลังการมากๆเลยขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามากันก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันกันเนาะเดี๋ยว
มาดูว่าวันนี้เราเอาอะไรมาให้พ่อแสนสุขแล้วก็น้องมินนี่นะครับผม
ไม่อยากให้ท่านใดพลาดกันนะคะ เผื่อท่านใดมาช้าเนาะแม่นี่ก็เลทเวลามาด้วยแหละนะคะ พี่เนตรขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ท่านใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะจัดงานวันเกิดให้พ่อแสนสุขนะคะ
ช้างขุดหลุมนะครับผม <laughs> ช้างอะไรขุดหลุมนอนครับผม <laughs>
สามถาดหนึ่งร้อยยี่สิบถาดห้าร้อยนะคะแม่นี้ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มเลยนะคะอันนี้ก็คืออ่านรายนามนะคะ อ่านรายนามคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมานะคะ
เพราะว่าตกมันตกมันเพิ่งหายวันเดียว
อ๋อพี่พัชรินสองร้อยคะแนนห ถาดค่ะหกถาดนะคะ เดี๋ยวเทลงให้พ่อเลยนะคะเทลงให้พ่อเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะพี่กุลพัฒน์สอนขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคำอวยพรจากคุณแม่นะคะ
อยู่ครบนะผมบรรยากาศน่าอยู่มากครับผมทุ่งนานะครับผม
ค่ะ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 เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่พัชริน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะ
นี่ครับผมบรรยากาศครับผม
ค่ะนะคะ
ทั้งวัวนะครับผม วัวช้างอยู่ด้วยกันนะครับผม
ขอบพระคุณค่ะพี่วีขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเราจะมาร่วม
ครับ น้องมินนี่
ร้องเพลงฉลองวันเกิดคุณพ่อแสนสุขกันนะคะพี่พี่อย่าเพิ่งออกไปไหน
นู่นขุดหลุมอยู่ข้างหลังนู่นนะครับผม
อันนี้สองนะคะสองตะกร้านะคะของพี่ พัชรินนะคะรอสักครู่นะคะท่านใด อันนี้สามแล้วนะคะใส่ไปจุกๆเลยนะคะ ใส่ไปแบบอลังการเลยนะคะให้จุกๆไปเลยนะคะวันนี้ ขอบพระคุณค่ะ
ดูไปพลางๆนะครับผมพ่อแสนสุขนะครับเจ้าของวันเกิด
พี่ภรรยาสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ ปี ลงเลือกสีหมดนะครับผม
ค่ะหกค่ะขอบคุณค่ะ
เมียก็สี่ เมียก็สี่ ลูกก็สี่นะครับโอ้
ท่านใดร่วมเป็นเจ้าภาพบวกเพิ่มบวกเข้ามาได้เลยนะคะ
หมานแท้สร้างนี่ เมียสี่ลูกสี่อายุยี่สิบสี่
อ่ามีหกตะกร้าจ้า
อันนี้ชุดแรกพร้อมกับเค้กวันเกิดนะครับผม
อ่าชุดแรกชุดแรกมีท่านใดบวกเพิ่มไหมคะถ้าไม่มีแม่นิกจัดชุดที่หนึ่งไปให้พ่อแสนสุขก่อนนะคะเรามาร่วม
จะร้องเพลง Happy Birthday แล้วนะครับ
ร้อง Happy Birthday พร้อมกันค่ะ คุณพ่อจดให้หน่อยค่ะ พี่พัชรินสองร้อยพี่เนตรหนึ่งร้อยขอบคุณค่ะ อ่ะ อ่ามีท่านใดบวกเพิ่มไหมคะ
นี่ครับเจ้าของวันเกิดนะครับ
โอ้ป้านุ้ยห้าร้อยคะแนนค่ะขอบพระคุณป้านุ้ยค่ะขอบพระคุณป้านุ้ยมากๆเลยนะคะ
<laughs> ช้างขุดหลุมครับ ช้างขุดหลุมนะครับผม
อ่า
อืม
เดี๋ยวจัดเพิ่มให้เลยนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
ไปตอนนี้ก็รอบหลังเป็นของป้านุ้ยนะครับเดี๋ยวรอบหลังเราก็จะมาจัด
ใช่ค่ะรอบ รอบที่สองเป็นของป้านุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราไปจัดตรงนู้นทั้งหมดแล้วเราก็ไปเพิ่มนู้นก็ได้
ช้างขุดหลุมนอน
โอเคครับ
นะคะเดี๋ยวให้พี่ๆดูเอ่อเค้กของคุณพ่อสีดอแสนสุขก่อนนะคะกินได้ทุกอย่างนะคะ
อืม
ภาพไม่ค่อยชัดค่ะแม่นิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ลองเพลงเยอะ
พี่ว่าภาพไม่ค่อยชัด ชัดไหมคะพี่พี่ค่ะ
โฟกัสนะครับ โฟกัสที่
ค่ะ ค่ะ
เจ้าภาพนะครับผม
ครับ
โอ้ย เจ้าของวันเกิดนะครับผม
ชัดไหมคะฮัลโหล
ทุกท่านเลยนะครับ
สีดอแสนสุข
วันนี้เรามาร่วมฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อแสนสุขด้วยกันนะครับผม
อ่า
อืม นะครับผม
นะครับ
พ่อเผานะครับผม
ภาพไม่ค่อยชัดหรือเปล่าเนาะ
แม่นิกนะครับผม
วันนี้เราก็มี
อ่า ไม่ชัดแบบเบลอเลยเหรอคะพี่
อย่างนี้เตะเวลาหน่อยเนาะ
แบบเบลอเลยเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ยเมื่อกี้มันไม่โฟกัสหรือเปล่านะ ยังไงยังไง ไปต่อหรือพอสำนี้
ครับนะครับอาจจะเป็นสัญญาณของแม่ เอฟ ซี หรือเปล่าครับ
แต่ว่าหนูดูในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ชัดอยู่นะคะพี่พี่
โอ้ แม่ง
เนาะ เบลอๆนิดนึงแต่ก็พอดูได้อยู่เนาะพี่ค่ะ
เบลอเบลอเบลอนิดนึงนะครับเพราะว่า
โอ้ธรรมดาเนาะหมายสั่ง
ถ้าเป็นเข้าไปมือใหม่เครื่องใหม่ป้าป๋าขอบคุณค่ะพี่ค่ะ แต่มันก็พอมองเห็นกันอยู่เนาะนะคะมันก็
มันเบลอนิดหน่อยนะครับมันก็
พอได้อยู่เนาะ โอเคพอพอได้อยู่เนาะพี่พี่ค่ะ
โอเคครับผม
พี่พี่ลองลองปรับเอ่อปรับกล้องเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบอะไรเนาะนะ
ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับผม ครอบครัวแสนสุข พ่อแสนสุข
แต่ดูได้โอเคค่ะอ่ะ
มินนี่นะครับผม
ไป ร่วมร้องเพลงด้วยกันเลยนะครับ
อันนี้ ร่วมร้องเพลงไปด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวรอพี่ๆอีกแป๊บนึงอีกสองนาทีแล้วกันเผื่อท่านใดมาทีหลังนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอพี่ๆอีกนิดนึง
เรามีของฝากจาก
ป้าหนุ่ยเบลอด้วย อ่ะ
เบลอเบลอเบลอ
บางท่านเบลอบางท่านชัดเนาะ ขอบคุณค่ะพี่เนตรอ่ะอ่ะแต่พอได้เนาะพี่ๆค่ะดีกว่าดีกว่าหลุดแล้วกันนะคะ ดีกว่าหลุดแล้วกันนะคะพี่ๆ
มันหอนนี่นะ ปลาชุบน้ำไว้
แล้วเราก็มีเอ่อของฝากนะคะจาก
นี่นะครับผม
ช่องเอ่อ
พายเบนซ์ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้ช่องปลายเพนนะครับนำนำขอบคุณครับนำแตงกวามาร่วม
พลายเบนซ์นะคะ ช่องพลายเบนซ์นะคะนำ แตงกวามาฝาก
ให้วันเกิดนะ
วันเกิด
ค่ะร่วม
ครับผม
ของคุณพ่อแสนสุขนะครับ
วันเกิด อ่าร่วมวันเกิดพ่อแสนสุขค่ะ
ครับอันนั้นของฝากพ่อแสนสุขอันนี้ของฝากน้องมินนี่ครับ
อันอันนี้อันนี้โอ้มีโอ
โอ้มีของฝากน้องมินนี่ด้วย
อ่าโม
มีของฝาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
นิก้าโมนิก้าครับ
บริก้าครับ
ขอบคุณค่
ครับผม
ขอบคุณครับฝาก
ะ ให้ให้คุณแม่ฝาก
เออ
ฮะ
ช่องหน่อยค่ะอ่ะเดี๋ยว อ่ะให้คุณพ่อ
ฝากเอา เอาเจ้าฝากมาเลยเออ
อ่ะหมอน อ่ะโอเคค่ะ
อ่าฝาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลย
อ่าเป็นอ่าคุณอ่าแม่ควานนะคะ ของช่องพลายเบนนะคะ
ไอ้เหี้ย
อาฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะอ่าช่วยติดตามช่องพลายเบนของเราด้วยนะคะ
<laughs>
ค่ะวันนี้ก็มาวันเกิดของอ่า
เอา
พ่อแสนสุขค่ะ
อ่าพ่อแสนสุขนะคะ ก็เอาแตงกวามาให้แล้วก็เอาแตงมาให้น้องมินนี่นะคะ
เอา
น้องน่ารักมากเลยค่ะ
เอากินมาเก็บมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เอาแล้วมา
อ่า
อ่า
ทดลองก่อนนะครับทดลองก่อน
ลองกล้องใหม่ก่อนก่อน
แสนแสนสุขทดลองของใหม่ก่อนครับผม
ขอบคุณค่ะพี่แมวขอบคุณ
เอาเอา เอา
โอ
ค่ะ
เอาโยโย่เทสเล้ยเบาเลยเทสเลยเออเทสเลยเบาเบาโยโย่เทสเลย
ให้น้องมินนี่พ่อแสนสุขเล่นก่อนนะครับผม
เทสเลยเทสเลยเบาเลยเบาเบาเทสเลย
<laughs>
โอ้
เบาไปเบาเทส
คุณพ่อบอกว่าขอ test ก่อนนะครับผม
เทสเลยเทสเลยครับผมเบา
เสียงไหมคะ
นี
เบาโยโย่
อะไรนี่อะไรนี่
่
เบาเลยเบาเบาเบาเทสเลย
<laughs> นี่ครับผม
เป่าเป่าพ่อ
เบากันเลยเบาเบาเบา
โอ้ไอ้ร้องเพลงมันเกิดด้วยนะครับนี่อ้าว
เบาเบาเลยเบาโยโย่ด้วยเทสเลยเบาเลย
โอ้โห
อ่าครับผมสวัสดีครับด้วยครับด้วยครับผมเออโยโอ้ เออเอา
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เอออันนี้เรา
ครับโอ้
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะครับพ่อควานครับ
โมโมโมนิก้าครับ
โมนิก้า
อันนี้โมนิก้านะครับ
ฮะฮาโมนิก้าเหรอ
ฮาโมนิก้านะคะ
เออ
ก็คุณพ่อเซนสุดได้ทดลองใช้ก่อนน้องมินนี่นะครับเพราะว่าน้องมินนี่ยังใช้ไม่เป็นนะครับ
เออ อาเซสุเป่าเป่าเองเหรอเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ่ะโชว์อีกรอบหนึ่งซิเผื่อท่านใด
อีกรอบรอบ
อ่า
ฟังไม่ทัน
เอากินนะ
เออ
เก็บเปล่า
ทดลองทดลอง
โอ้โห
เปล่าเลย เออเทสเราโยกเลยเปล่าเลยเปล่าเปล่าโยกเทสเลย
นี่
เออเออเปล่าเลยเปล่า
โอ้
เออ
เอา
อ่
โอเคคร
สงสัยรอกินแล้ว
ับเออโอเค
า โอ้มีแถมมีแถมด้วยค่ะพี่
เด็ดเลยยกเด็ด
<laughs>
พี่ อ่าขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
นะครับผม พอแสนสุขนะครับผม
อ่าเดี๋ยวเอาให้
โอ้ยแป๊วแป๊วเลยลูกเอ้
ครอบครัวมินนี่นะครับผม
เรามาร่วมฉลองวันเกิดด้วย
ยเล่นแบบมือเล ย
ช้างขุดหลุมนะครับผม
กันนะครับผม
อ่า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุนนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพเอ่อจัด
สกปรกหมดเลยนะครับผมน้องมินนี่นะครับ
จะเป็น
โต๊ะวันเกิดให้พ่อแสนสุขนะคะนี่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับแล้วก็ แล้วก็ของฝากนะครับของแม่แม่ เอฟ ซี ที่ ให้ช่องไลน์เป็นนะครับ เป็นสะพานบุญให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ฝากอะไรนะครับจำไม่ได้นะครับ
ฮาร์โมนิก้า
โมนิก้าโมนิก้า
โมนิก้า
ฮาร์โมนิก้า
นะครับ
มากๆเลยค่ะ
อย่าลืมแม่แม่ เอฟ ซี ฝากช่องพลายเบนด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อ่า
ครับพ่อเผานะครับผม
นี่นะคะพี่ขอบพระคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะ
ปล้องหนึ่งพอปล้องอ่ะปล้องอ่ะ
<laughs>
พวงมาลัยให้พ่อแสนสุขนะคะ
เป่า เออเป่าเออเป่าเป่า
อ่ะพ่อยกไปเลยค่ะยกไปเลยค่ะ
ดูดูดู
อ่า
ไอ้ลองเพลงเลยลองเพลงเลย
เพลงให้พ่อแสนสุขก่อนนะคะ
ให้ให้เจ้าของวันเกิดเป่าร้องเพลงเอง
ขอบพระคุณเจ้าภาพนะคะ
ไอ้เลยดูลองเลย
พี่แหม่มหนึ่งพันห้าร้อยคะแนนคุณแม่น้องไต้หวันสามร้อยคะแนนนะคะคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งพันคะแนนค่ะแม่สาวิตรีห้าร้อยคะแนนพี่นิดห้าร้อยคะแนนนะคะพี่พัชรินสองร้อยคะแนนค่ะ
ว่า ถอยถอยถอย ถอย
พี่เนตรหนึ่งร้อยคะแนนและป้าน้อยห้าร้อยคะแนนขอบพระคุณค่ะ
ถอย อ่ะลองอ่ะลอง Happy birthday ป่ะ
Day to you
เออมาแล้วครับมาแล้วครับของของวันเกิดมาแล้วครับผม
เอา
Birthday to you
เป่าเป่าเป่า
อ้าว
Happy birthday
เป่าเป่า
อ้าวเป่าเองนะครับเป่าเองชงเองครับผม
เออเป่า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 อยู่เป่า
Day to you
เออเป่าเป่า
อ่าเป่าเองชงเองครับ
เออเป่าเป่าเป่า
หมดละ
เออเป่า Happy birthday
มุดจีเรื่อง เล่า
เอาหมดเลยกูกินเลยหมองหมดกินเลยหมอง
ดูอยู่เป่าเป่า
หมดละเออเออ
เป่าเป่าเป่าเออเป่าอะไรเป่าเออนี่เป่าอะไรเป่าเป่าใช่ไหมเป่าเป่า
เออ นี่ครับ ดูเค้กนะครับผมดูเค้กนะครับผม
เป่าเอออะไรเก่งเป่า
เออ
เออเป่าเออเป่าเอ
มีที่เรียบนะเค้กวันเกิดซ้ำ
อ ครับผมเอาเป่าเอา
เออเปิดเลยเฮ้ย
อ่าอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย
เอา
นี่ครับเค้กวัน
Happy
โอ้ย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 
เกิดโอ้ โอ้
ใจเย็นลูกใจเย็นหน่อยเค้กหน่อยเป่ามา
Happy
เป่ามา
เออ
birthday to you
เออเป่าเป่าเป่า
เอา
โอ้เป่าด้วยค่ะเป่า
เออ เออ
เอา
ด้วย
เออ
อวยพรเจ้าของนะครับอันนี้ร้องเพลงเจ้าของด้วยครับ อ่า
Happy birthday
Happy birthday to you
ครับ
มากเลย
โอ้
เอ
เป่าเองชงเองครับวันนี้
ออ่ะ
อ่า
แอบมา
เรื่องกัน
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยนี่จ้า
นี่ครับผม
โอ้
เก่งมากเลย
เป่าเค้กกันนะลูกเร็ว
โอ้เจ้าของวันเกิดครับ
อ่ะเป่าเค้กก่อนพี่ๆขารอดูนะคะเป่าเค้กก่อน
เอา เอาเป่าเค้กก่อนเลยเป่าก่อนตักเป่าก่อนตักเป่าก่อนคุณ
อ่าอ่าเป่าเค้ก
เป่าเค้ก
เป่า
เอาเป่า
ก่อน
เค้กค่ะ
เค้ก
ลูก
เป่าเค้ก
อ่ะเป่า
เป่า
ให้ลูก
เค้ก
เอา
เลยเป่าเป่า
โอ้เก่งมาก
โอ
เออ
้
อย่าดื้อ
นี่ครับผม
ตักมาตัก
อย่าดื้อนะลูก
เก่งมาก
อ่าเป่า
เป่าไอ้มินนี่นะ
พ่อบอกให้เป่า
เป่า
ครับผม
เป่าเอ
นี
อ่
อยู่เย็นเป็นสุขนะน้องมินนี่มันเกิดพ่อ <laughs> เอา
เป่าเป่าเป่าเอ
นี
อ่
ครับผม
รู้ไหมนี่
เอามินนี่ขโมยแล้วครับผมมินนี่ขโมยก่อนแล้วครับผม
โอ้
<laughs> มินนี่บอกว่ามินนี่ขอก่อนนะพ่อ
ขอบพระคุณคุณแม่
เอา
<laughs> ครับผม
พวกอะไรชนกองนั้น
ใจดีนะคะที่สนับสนุน อ่าให้พ่อแสนสุขนะคะ
ครับผมนี่คือวันเกิดคุณพ่อแสนสุขนะครับผม
อันนี้นะครับคุณแม่มอบพวงมาลัยด้วยนะครับแม่ลูก
โอ้วันเกิดพ่อ
โอ้
อ่ามอบพวงมาลัยนะคะขอบพระคุณพี่แหม่มนะคะที่สนับสนุนพวงมาลัยให้พ่อแสนสุขนะคะมอบเลยนะคะ
แม่ลูก
ขาดแล้ว <laughs> ใส่เลย
ขอบพระคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะ
แม่ลูก
อ่า โอ้
เอ๊ะ
ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับผม พวงมาลัยนะครับผมมีพวงมาลัยด้วยนะครับผม
พวงมาลัยด้วยเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับผม นี่ครับวันเกิดคุณพ่อแสนสุขนะครับผม
เออ
บ้านน้องมินนี่ครับครอบครัวน่ารักครับผม
ใจเลย
มินนี่พ่อเผานะครับผมอบอุ่นมากผมครอบครัวนี้นะครับผม
ความสุขมากๆขอให้พ่อแสนสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตอนนี้ตกมันอยู่ก็ให้
เดี๋ยวอาจารย์
สุขภาพแข็งแรงน้องมิ้นก็ไปสวน
โอ้ตกมันหายวันเดียวก็นิ่งมากนะครับผมวันนี้นะครับผม
ได้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับผม
เออสร้อยคอสวยเลย
โอ้
วันนี้วันเกิดพ่อแสนสุขนะคะ
นี่ครับดูสร้อยคอนะครับผม
น้องแป๋วแหววก็ร่วมเป็น เอ่อ เป็นอะไรอะไรนะ เป็นแขก วี ไอพี
เคพี
นะคะ
นะครับ
<laughs>
แขก วี ไอพี
น้องแป๊วแหววครับน้องมินนี่ครับแขก วี ไอ พี นะครับผม
เออเป็นอย่างไรกันบ้างคะพี่
นี่นะครับผมช้างอะไรขุดหลุมนอนนะครับผม
บรรยากาศวันเกิดของคุณพ่อสีดอแสนสุขค่ะ
อืม
วัน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออ
กด Subscribe กับช่องพายเบนซ์ของเราด้วยนะครับผมฝากไว้นะออดอ้อนใจด้วยนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
ก็ให้อยู่ใกล้กันมากไม่ได้นะคะเพราะว่าเอา เพราะว่าพ่อแสนสุขนะคะตอนนี้ตกมันอยู่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เข้าใกล้มากไม่ได้นะคะ ขอบ